มาเบนี่ก็ถูกซัมซุง
ไม่มีเคสนะระวังร่วงนะจ๊ะ และหน้าจอไม่มีฟิล์มด้วย
<laughs> เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดี
นี่นี่นี่ติดฟิล์มตรงไหนดี มันมีหลายร้านแม่ติดฟิล์มตรงไหนดี
ในเฟซเดิม ทำไมไม่สร้างเฟซใหม่ล่ะ ทำไมไม่สร้างเฟซใหม่
อันนี้ลองกล้องใหม่ครับ วันนี้เราเครื่องใหม่มาติดฟิล์มครับ
มีเคสหรือยังจ๊ะ
เอ่อไม่ครับ
เอาเคสไปด้วยไหมหรือว่าจะไม่เอา
ยังครับ
ออกยังไง
เคสราคาเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เราก็ ติดฟิล์มแล้วครับ เป็น Samsung A ห้าหก ครับ นี่ เป็นจอหยดน้ำเหมือนกันครับ กล้องสามตัวครับมี Ultra Wide มีกระ มี ไอ้นี่ด้วยครับ มีกล้องหลักกล้อง วายแล้วก็มีกล้องกล้องหลัก Ultra Wide แล้วก็ กล้องอะไรอย่างครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลครับ โอเคเดี๋ยวเราย้ายวิดีโอดีกว่า โอ้ แม่ เราไปโซนอาหารดีกว่าไหม นี่แล้ว สวัสดีชาวโลก นี่ครับ นี่มีเดี๋ยวเรา จะทดสอบกล้องใหม่ไปเลยครับ อันนี้มีถ่ายแบบกลับกล้องได้ด้วย ก็คือแบบถ่ายแบบสลับได้ อันนี้คืออันนี้คือหลัง จากเมื่อกี้คือกล้องหน้านะครับ ถ่ายกล้องหลังกล้องหน้า ได้เลยโดยไม่ต้อง พึ่งแอปตัดต่อครับ ถึงจะไม่หวังพึ่งแต่ยังไงก็ต้องหวังพึ่งอยู่ดีเพราะคลิปมันยาว ตัวนี้จะเป็นโมจิ อันนี้เรามาถ่าย ตอนมืดดู เรามาสัมผัสบรรยากาศตอนมืดดู ร้านผักไม่น่ามีมั้ง อ่ะ อันนี้ผมทดสอบโหมด
ถั่วกันได้
โหมด Full เอช ดี ครับ เอฟ เอช ดี มี Ultra Wide อันนี้คือเราถ่ายแบบ พ่วงโหมดไปเลยนะครับ พ่วงโหมดไปเลยหนึ่ง ก็คือแบบ ไม่มีถ่ายแบบแยกโหมดเหมือน เอ สิบห้า แล้วนะครับ ถ้า แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย ก็คือ ถ่ายพ่วงแบบ มี ultra wide พ่วงกับคูณหนึ่งไปเลยครับ อันนี้โหมดกลางคืน โหมดกลางคืนก็ ทำได้ดีกว่า ทำได้ดีมากเลย เราซื้อหมาล่าไปกิน นี่ เราซื้อหมาล่าไปกิน ของทานเล่น นี่ครับมุมกล้อง มุมกล้องก็ทำได้ดีเหมือนเดิม ถ้า เอ ห้าหก เนี่ย มันจะถ่าย พ่วงพ่วงโหมดไปเลยกับ ultra wide แต่เผื่อสิบบอร์ดก็ ต้องไปโหลด YouTube ดำอีกนะเนี่ย เพราะตอนนี้ผม อันนี้ยังโหมด ศูนย์จุดห้า อยู่เลยครับ โอเคเดี๋ยว ขอปิดคลิปก่อนครับ กับการประเดิมโทรศัพท์เครื่องใหม่
แล้ว iPad มันโทรได้ไหมแบบ
แล้วก็กล้องใหม่
ก็โหลดเมสซง message ก็โทรได้ไม่ใช่เหรอ?